สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับในยามค่ำยามแลงเนาะนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านกันแล้วนะครับกับบรรยากาศยามค่ำยามแลงยามหนาวเนาะนะครับ เมื่อนานที่ไทยทุ่มกว่าๆเสียวสองทุ่มนะครับเมื่อนี้หกโมงกว่าๆเสียวทุ่มหนึ่งเนาะนะครับหลังจากที่ได้ถ่ายทำนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับน้ำทงน้ำหน้าเนาะนะครับ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศน้ำทงน้ำหน้าหลังจากนะครับที่นะครับ พี่น้องนะครับ พวกพี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นนะครับผู้พ่อแม่ก็ดีเนาะนะครับผู้เพิ่นได้เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นลุงเป็นป้าก็ดีนะครับเนาะ ลุงแม่ป้าก็ดีนะครับที่เพิ่นได้เก็บเกี่ยวนะครับขึ้นเหล่าขึ้นแค่เรียบร้อยเนาะนะครับบรรยากาศในมื้อนั้นก็โอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปถ่ายทำนะครับให้พี่น้องนะครับ ได้เขารับชมเนาะนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับห่างหายหน้าให้ตาพี่น้องนะครับไป ประมาณมื้อนึงนะครับมื้อนี้ก็ ถ่ายทำนะครับช่วงหน้าบ้านนะครับเนาะอาจจะวันได้เห็นหน้าเห็นตาโอเออุดรพาเพลินนะครับอาจจะ มื้อนี้อาจจะ เมืองนะครับบรรยากาศนะครับช่วงนะครับหน้าประตูบ้านประตูเฮียนเนาะนะครับ กับการพูดคุยให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับในมื้อนี้กันเลยนะครับในการถ่ายทำคลิปนะครับลงคลิป YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับหลังจากให้หน้าให้ตานะครับพี่น้องไปนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่น้องสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็น เอฟ ซี ก็ตามสร้างเนาะสามารถเขารับชมได้นะครับบ่ได้จำกัดนะครับเพศอายุวัยนะครับสามารถเขารับชมได้นะพี่น้องที่เขารับชมกลางวันกลางคืนในเบิดพี่น้องนะครับ ในทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในแต่ละคลิปของวิวรับเพื่อนได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เขารับชมรับฟังนะครับในการถ่ายทำคลิปในการพูดการคุยการบอกการจาให้พี่น้องได้เขารับชม และก็รับฟังนะครับในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะครับ ห่างให้หน้าให้ตานะครับไป มื้อนึงเนาะนะครับ ประมาณมื้อนึงสองมื้อก็ว่าได้นะครับเนาะบ่ได้ถ่ายทำนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ หกโมงกว่าๆนะครับสิเข้าทุ่มนึงนะครับ ในช่วงนี้ก็ผู้บางคนบางท่านนะครับเพิ่นอาจสิ กินข้าวกินน้ำนะครับเนาะนะครับ กินข้าวกินน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหนาวนะครับก็ต้อง อาบน้ำอาบในแต่เว้นแหน่จักหน่อยครับดึกมามันก็หนาวเนาะนะครับ บางคนบางท่านอาจได้กินข้าวกินน้ำนะครับ ทำการทำงานมาเหนื่อยเนาะนะครับจะได้กินข้าวกินน้ำพักผ่อนนะครับเมืองทีวีนะครับ ละครสองเจ็ดสองสามครับหลายๆสองนะครับที่พี่น้องได้เขารับชมในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับเพราะเป็นว่าเขารับชมแต่ นะครับ ช่อง YouTube ต่างๆนะครับนะครับรวมไปถึงช่อง YouTube ของวิวของเพื่อนนะครับ กับทีวีก็สามารถรับชมได้นะครับเนาะนะครับ เฮาเมืองละครเนาะจะไปอินครับ ละครนะครับเนาะอันนี้คือบอกพี่น้องนะครับ บ่สอนใจนะครับบอกพี่น้องได้เข้าใจเนาะนะครับเฮาเมืองละครหรือเมืองมิวสิกเพลงนะครับก็อย่าไปอินนะครับกับการแสดงนะครับ ที่เฮาเมืองทั้งเบิดนะครับ ใน นะครับ ในทีวีนะครับ หรือจะเป็นนำเวทีหมอลำนะครับ เวทีหรือจะเป็นเวทีหมอลำนะครับ นะครับในช่อง YouTube นะครับอาจจะเป็นการแสดงก็มีครับมิวสิกมิวสิกที่เฮาฟังเพลงนะครับเนาะครับแต่ละบทเพลงที่ได้ออกมานะครับเนาะ อาจจะเป็น music เพลงนะครับจะไปอินกับ music เพลงหรือจะไปอินกับการแสดงนะครับ การแสดงนะครับหนังในแต่ละช่องนะครับเนาะชีวิตจริงๆนะครับ ชีวิตจริงๆก็คือนะครับ ก็บ่ได้แสดงเนาะชีวิตจริงๆก็คือปัจจุบันนะครับบ่ได้แสดงนะครับ ละครนะครับ หลอกผู้ใดใดนะครับคือนะครับ ชีวิตจริงๆคือละครชีวิตนะครับที่เฮาอยู่ปัจจุบันนี้นั่นแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับอันนี้คือบทก่อนสอนใจที่อุยรันเพื่อนในเบาครับพี่น้องในมื้อนี้กันแหละนะครับ ก็รวมไปถึงนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ห้าเนาะนะครับ วันที่ห้าคือวันพ่อนะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับ ก็คิดว่านะครับ กับหลายๆคนนะครับหลายๆท่านนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะครับถึง เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเจ็ดร้อยสิบห้าอำเภอนะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะนะครับ ก็ยังคงนะครับระลึกถึง เพิ่นอยู่คือเก่านะครับเนาะ นะครับ พ่อหลวงนะครับรัชกาลที่เก้านะครับเนาะนะครับรวมถึงพ่อหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเนาะนะครับ ก็ แม่นเพิ่นนะครับสิ สิ้นพระชนม์ลงไปนะครับก็ คนไทยเฮานะครับโออยู่ลำพะเพิ่นก็คิดว่านะครับ คนไทยเฮานี่ก็ยังนะครับระลึกถึงเพิ่นคือเก่านะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับหมู่บ้านนี่ก็คือนะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับ นะครับตอนแรกก็ผ่านมาก็คือวันที่สิบสองสิงหาเนาะคือวันแม่แห่งชาตินะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ลงคลิปเนาะนะครับก็คือวันพ่อแห่งชาตินะครับ กับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ทรงระลึกถึงเพิ่นคือเก่านะครับ ถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าถึงพ่อหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเนาะนะครับ <coughs> หวังว่านะครับพี่น้องนะครับ ชาวไทยเฮาทุกๆท่านนะครับรวมไปถึงตัวของอิวดอนผ้าพื้นพร้อมเนาะนะครับก็ทรงระลึกถึงเพิ่นคือเก่านะครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงรัชกาลที่สิบเนาะนะครับวันเป็นวันสำคัญนะครับอุยอุดรพาเพลินก็ได้จุดเทียนนะครับหน้าบ้านเนาะนะครับ จุดเทียนชัยนะครับหน้าบ้านนะครับเนาะทรงระลึกถึงเพิ่นนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ถึงพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ถึงพ่อหลวงรัชกาลที่สิบก็แล้วนะครับ ก็ กับเรียบร้อยลงไปแต่เมื่อคืนนะครับเนาะนะครับสำหรับวันที่ห้านะครับ เดือนธันวานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะ กับจักหน่อยก็นะครับก็ถึงนะครับ จักหน่อยก็สิถึงนะครับปีใหม่นะครับเนาะนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะนะครับ ก็ ก็ ก็สิมาเว้ากับพี่น้องนะครับ หลายเรื่องนะครับ ก็สิมาเว้ากับพี่น้องนะครับหลายเรื่องนะครับหลายราวนะครับ ฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับอาจสิบ่เว้าโดนซ้ำใดพี่น้องนะครับในคลิปนี้นะครับ อาจสิประมาณสิบกว่านาทีนะครับเนาะนะครับก็ เมาไม่ขับนะครับเนาะนะครับอุบัติเหตุอุบัติภัยนะเกิดได้ทุกเวลาโดยที่เราประมาทนะครับเนาะแต่ผู้เว้าอยู่นี่นะครับเนาะนะครับ แต่ผู้เว้าอยู่นี่ก็ยังนะครับท่านได้เศร้าอยู่แต่ขวางก็ยังท่านได้ไปขายนะครับแต่ว่าได้เฮ็ดแต่งานเขาก็แก๊กนะครับ ผู้เว้าอยู่นี่ก็ได้อุ้ยอยู่ว่าเพื่อนนะครับเว้าอยู่นี่ครับ ก็ยังนะครับ ช่วงได้เศร้าปานใดนะครับเนาะนะครับแต่ขวางยังบ่ได้ขายนะครับ แต่ว่าพอเฮ็ดงานได้เขาก็แก๊กๆนะครับให้หัวหารกบหัวหารป่านะครับที่เลี้ยงไว้นะครับเนาะ เลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินนะครับอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะครับเนาะนะครับ เก่าคำนะครับที่ พ่อหลวงเพิ่นได้สอนนะครับเนาะนะครับ ลูกเต้าลูกหลานนะครับ ในเมืองไทยเฮาก็แหละนะครับฝากไว้จะหน่อย ลงไป YouTube ต่อลูกหลานนะครับ หรือ ราษฎรประชาชนชาวไทยเฮาทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับทุกๆคนนะครับ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มันจึงสิมีความสุขนะครับเนาะนะครับพออยู่พอกินนะครับพอมีพอใส่พอเพียงนะครับเนาะนะครับ นะครับกัน คือว่าเลี้ยงเลี้ยงหยังไว้ก็พอได้ยินนะครับเนาะเลี้ยงไก่ไว้ก็พอได้ต้มนะครับ ได้ลาบยามมีการมีงานนะครับเนาะนะครับ ผักกระเดาบ่ได้ปลูกขึ้นนำนาก็พอได้ใส่ลาบใส่ก้อยยามมีการมีงานประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือเศรษฐกิจทางบ้านทางเรือนทางทุ่งทางนานะครับเนาะนะครับ จังเมื่อคืนนี้โออยู่ร้อนเพื่อนก็ไปบักกอกนะครับบักกอกก็พอได้ ใส่ตำบักฮุ้งนะครับ ใส่ต้มปลานะครับใส่ป่นใส่เจียวประมาณนั้นนะครับเนาะ พอได้ปลูกไว้มันขึ้นมาเองนะครับก็ได้อยู่ได้กินนะครับอันนี้คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั้งทงทั้งหน้านะครับทั้งบ้านทั้งเรือน คือปูปลาหน้าเหนียวนะครับ เป็ดไก่นะครับ เป็นหมูนะครับ เป็นงัวเป็นควายนะครับก็ ผู้บางคนบางท่านก็สิเรียกนะครับแนวบริโภคนะครับ เรียกสัตว์ที่บริโภคนะครับ ฝากไว้จะน้อยด้วยนะครับสำหรับในการทำอาหารการกินนะครับ ในช่วงเป็นการเป็นงานหรือบ่ได้เป็นการเป็นงานนะครับในชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับ ก็ธรรมดานะครับ ของแต่ละ ของคนนะครับ ในแต่ละ ในแต่ละภาคในเมืองไทยนะครับเนาะนะครับ ครับผู้ลางคนก็มักบริโภคกินปลานะครับผู้ลางคนก็มักบริโภคกินเนื้อหมู เนื้องัวนะครับ แต่ว่าควายนี่คือสิบ่นะครับบ่บ่ท่าเห็น นะครับพี่น้องบริโภคเนาะนะครับเนาะควายนี่เป็นสัตว์ที่อนุรักษ์นะครับ เพราะว่าควายที่เราเลี้ยงมานี่นะครับเนาะแต่เก่าแต่หลังบ่มีรถไถนานะครับ พี่น้องคิดว่าพี่น้องได้เอาควายนี่ไปไถไร่ไถนาเนาะนะครับ คิดว่าควายนี่ เป็นสัตว์ที่ต้องอนุรักษ์นะครับเนาะสัตว์ที่นะครับเคยใช้แรงมาก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ช้างคือกันนะครับเนาะ ช้างนี่ก็ เป็นสัตว์ที่อนุรักษ์นะครับควายกับช้างนะครับเป็นสัตว์ที่ใช้แรงงานนะครับเนาะนะครับตะกี้ตะกอนควายกับไถนานะครับช้างก็ลากซุงนะครับลากไม้ลากไหลนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ แต่แม่นนะครับตะกี้มันก็บ่มีเครื่องยนต์เครื่องจักรเนาะแต่สมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายที่ผ่านมานะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันนะครับ ว่าวิวเรามาเพื่อนเกิดมานะครับ ก็เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นนะครับเนาะนะครับก็ได้นะครับ ใส่ไฟนี่ไถนานะครับเนาะนะครับจนมาเฮาฮอดปัจจุบันนี้นะครับ ไฟนี่สิบ่ได้ไถนานะครับเนาะนะครับควายจะได้กินหญ้าเลี้ยงนะครับเอาลูกเอาเต้าแพร่พื้นไปนะครับพอได้ขายนะครับเนาะ เลี้ยงควายนี่ก็ได้ขายเลี้ยงวัวนี่ก็ได้ขายนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ งัวควายราคาแพงนะครับซุมื้อนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็เพิ่นก็ผลิตควายเหล็กมานะครับคือรถไถนาคูโบต้านะครับเนาะนะครับผลิตควายเหล็กมาก็ได้ไถไถนานะครับ จากที่ใส่แรงงานควายนะครับ แรงงานช้างนะครับ ซุมื้อนี้อาจสิบ่ได้ใช้นะครับเนาะนะครับอาจสิมีเครื่องยนต์อย่างเช่นเครนนะครับยกไม้ยกไหลได้นะครับอย่างเช่นรถไถนาก็แทนควายได้นะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับ อย่างเช่นนะครับ <coughs> ผู้บริโภคนะครับไก่ นะครับ ไก่เอาไปทำอาหารไปต้มไปแกงไปผัดไปลาบนะครับ เป็นหมูก็ดีเนาะเป็นเป็ดก็ดีเลี้ยงไปก็ได้อยู่ได้กินนะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่ว่าก็ เลี้ยงก็ไว้ก็ได้กินเราก็ต้องนะครับหาแนวเพิ่มเติมนะครับเนาะนะครับเพื่อ ความอยู่รอดนะครับในการนะครับใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับเนาะนะครับอย่างเช่นขายของนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ คือยังอุยอุดรพาเพื่อนเฮ็ดนะครับเนาะนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้นะครับเนาะนะครับก็ไปขายสิ่งขายของนะครับ นะครับ บอกง่ายๆว่ามันเป็นนะครับ ทุนในครอบครัวนะครับเป็นเงินทุนที่หมุนนะครับเนาะในครอบครัวนะครับ เพื่อการใส่ใจนะครับ <coughs> ในวันข้างหน้าต่อๆไปนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เพื่อการหมุนการใส่ใจในวันข้างหน้าต่อๆไปนะครับเนาะนะครับ อันนี้คือมาบอกกับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือว่าแม่น เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเด้อนะครับก็บอกไปหลาย หลายเรื่องนะครับหลายเล่านะครับในมื้อนี้นะครับที่อุยอุดรพาเพลินนะครับได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับ ก็นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ ทั้งนะครับในตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับเพิ่นก็ได้จัดงานกาชาดนะครับเนาะนะครับ กาชาดหรืองานไหมนะครับไหมมีคิดนะครับหรืองานทุ่งศรีเมืองนะครับ ก็จัดขึ้นมานะครับวันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่สิบสองนะครับ กับปูรู้ว่าครับคันมีเพิ่มเติมนะครับ คันมีเพิ่มเพิ่มเติมนะครับก็คือนะเพิ่นอาจสิขายของเนาะนะครับ หลังจากวันที่สิบสองไปนะครับอาจสิขายของนะครับที่มัน เหลือในการจัดการจัดงานนะครับงานกาชาดในแต่ละปีนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยแต่ว่าอุยอุดรพาเพลินนะครับว่าสิเข้าไปจักมือเนาะนะครับ ว่าสิเข้าไปจักมือว่าสิ ถ่ายทำนะครับไม่พี่น้องชมบรรยากาศในปีนี้ว่าทุ่งศรีเมืองนี่สิเฮ็ดแบบเก่าบ่นะครับสิจัดใหญ่เก่าๆหรือสิน้อยเก่าๆก็ยังบ่ฮู้นะครับเนาะ เพราะว่าอุยอุดรพาเพลินบ่ได้เข้าไปจักมือนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับก็คือ บอกกับพี่น้องนะครับในคลิปเก่าๆบอกไปนะครับเนาะ บอกในคลิปเก่าๆว่านะครับคันแม่นอุยอุดรพาเพลินได้เข้าไปก็สิได้ถ่ายทำนะครับ ก็มื้ออื่นพอดีสิได้ไปธุระธุรังในบ้านในเมืองเนาะนะครับก็สิบ่แน่อาจสิล่วงทุ่งศรีเมืองนะครับ อาจไปถ่ายทำพี่น้องได้เข้ารับชมนะครับติดตามทางช่อง YouTube นะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับชมบรรยากาศทุ่งศรีเมืองว่าเป็นจังไดจังไดนะครับเนาะนะครับฝากไว้ซะหน่อยนะครับในช่วงนี้อุยอุดรพาเพลินก็พักรักษาตัวอยู่นะครับเนาะก็ยังบ่ได้ไปค้าไปขายของในอยู่ในกินนะครับเนาะอุยอุดรพาเพลินนะครับหลังจาก หายนะครับ รักษานะครับ ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันบ่เป็นปกติอยู่ตอนนี้นะครับคันช่วงคันเศร้าแล้วนะครับอุยอุดรพาเพลินก็สิได้ไปค้าไปขายคือเก่าเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อย ฝากพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าแม่น เอฟ ซี นะครับผู้เขารับชมอุดหนุนในการค้าการขายนะครับ หรือผู้รับชมทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับทั้ง Google Browser นะครับทั้ง TikTok ก็ดีเนาะนะครับ พี่น้องเขารับชมนี่ก็คือเขารับชมรับฟังก็คือเขา ชมในช่องทางนะครับ YouTube นะครับเนาะ ช่องทาง YouTube อุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็บ่อยากบ่หลายใหญ่ห่างนะครับเนาะนะครับ ก็เป็นการเป็นงานนะครับในเมืองอุดรในตอนนี้นะครับเนาะนะครับในจังหวัดอุดรนะครับ งานกาชาดงานไหมมีคิดนะครับหรืองาน งานประจำปีทุ่งศรีเมืองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบสี่กันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ซึ่งก็ได้จัดมาสู่ปีนะครับเนาะนะครับก็ ไปเล่นไปเที่ยวนะครับก็อย่าลืมนะครับใส่หมวกกันน็อกนะครับเพื่อลดเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยมานะครับ หัวนอกพื้นนะครับอาจจะบ่ได้ทำร้ายนะครับศีรษะนะครับสมองเฮานะครับแตกเขียนไว้ได้นะครับเนาะเพราะว่าข้าหมวกกันน็อกนะครับเนาะ เข้าไปในทุ่งศรีเมืองนะครับก็ <coughs> พยายาม safety นะครับเนาะนะครับ ปิดผ้าปิดจมูกนะครับก่อนเข้าในงานนะครับเนาะนะครับเพื่อ safety นะครับความปลอดภัยนะครับเพราะว่า แม่นโรคไร้นะครับโรคโควิดนะครับ โรคโควิดนะครับสายพันธุ์นี้สิเบิดไปนะครับสายพันธุ์ใหม่นี่สิเข้ามาใหม่นะครับ ให้พี่น้องนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของดีเด้อนะครับในหน้าหนาวนี่นะครับเนาะนะครับ เป็นไข้ก็สามารถพบแพทย์พบหมอได้นะครับเนาะนะครับ รวมไปถึงนะครับ <coughs> รวมไปถึงนะครับ ในการในงานเนี่ยก็ต้อง safety นะครับ ปิดผ้าปิดจมูกนะครับหรือปิดแมสนะครับ นะครับ เพื่อลดการแพร่เชื้อระบาดนะครับในการในงานเนาะเพราะเป็นงานร่วมตัวคนอาจสิเข้าไปหลายนะครับว่าว่ามีแต่ทางอุดรนะครับสกลนครหนองบัวลำภูนะครับขอนแก่นนะครับ ครับรวมไปถึงนะครับจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับหนองของหนองคายหนองบัวลำภูเนี่ยก็มานะครับเนาะนะครับมาเล่นมาเที่ยวนะครับ ครับเพราะว่าอุดรธานีเป็นศูนย์กลางนะครับ เป็นศูนย์กลางนะครับของหลายๆจังหวัดนะครับเนาะทางภาคอีสานนะครับ หรือทางภาคที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนบนนะครับของ ประเทศไทยเฮาหรือเมืองไทยเฮาก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับฝากไว้ซะหน่อยก็แล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอฝากคลิปแล้วนะครับเนาะว่าสิเว้านะครับไปนะครับในคลิปนี้ก็ว่าสิเว้าไปบ่หลายนะครับเนาะว่าสิเว้าไป ประมาณสิบกว่านาทีประมาณสิบนาทีนะครับมันก็เลยไปแล้วนะครับเนาะนะเว้าหลายมันก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปต่อเรื่อยๆมันก็จังซี่แหละนะครับเพิ่นว่าเว้าหลายกับเพิ่นนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินสิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ ขอให้พี่น้องนะครับทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะทั่วโลกนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่นะครับ ครับเมืองไทยเฮานี่นะครับอาจสิหนาวนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเมืองนอกนะครับเมืองหน้านะครับ เพิ่นอาจสิร้อนก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับเมืองอื่นนะครับประเทศอื่นนะครับหรือทวีปอื่นนะครับทางยุโรปเอเชียนะครับ อาจสิร้อนนะครับ ฝากไว้จักหน่อยนะครับคือเปรียบเทียบคือว่าทางหนึ่งฝนตกทางหนึ่งฝนบ่ตกประมาณนะครับเนาะนะครับคือทางเมืองไทยนี่มืดนะครับเมืองอื่นนี่เขาอาจสิ ฟ้าแจ้งปลอดโปร่งครับอาจสิเป็นเรื่องกลางวันก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับในโลกเฮานี่นะครับเนาะกับทวีปยุโรปเอเชียนะครับก็ต่างๆกันไปนะครับเนาะนะครับ คือจังพระอาทิตย์ตกลงไปนะครับ ก็ไปขึ้นอยู่ประเทศอื่นนะครับเมืองอื่นทวีปอื่นประมาณนะครับเนาะนะครับ ตกลงไปในทวีปเอเชียนะครับอาจสิไปขึ้นทวีปยุโรปนะครับ ยุโรปอาจจะ ตอนนี้อาจจะเว้นหัวสิขึ้นนะครับหรือจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงใดก็ว่ากันไปนะครับเนาะประมาณนะครับเนาะนะครับ แบบที่อุยรอนเพื่อนๆนะครับ ได้คิดนะครับ จำลองภาพนะครับคิดวิจัยเมืองนะครับ ใน สมองความคิดนะครับที่อุยได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับสำหรับในมื้อนี้วันนี้ในการถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เข้ารับชมในแต่ละมื้อแต่ละวันในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ วิวเรามาเพื่อนนะครับสีขอสำรวมนะครับสีขอยุติคลิปนี้นะครับไว้เพียงคำว่านะครับขอให้พี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าโควิดนะครับอาจจะมาสายพันธุ์ใหม่เนาะครับต้อง safety ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆนะครับออกจากบ้านแต่เงี้ยนี่เริ่มปิดแมสปิดไปปิดจมูกนะครับยื่นท่าเจลล้างมือนะครับ เพื่อลดเชื้อนะครับโควิดนะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับหรือสายพันธุ์ปัจจุบันนี้นะครับ ยังพันธุ์ออกจากโรคจากเมืองไทยเข้าไปนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆนะครับ สำหรับ ช่วงท้ายๆสุดนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับบ่อยากบ่หลายอย่าห่างเนาะนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่า สวัสดีครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันแหละนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับให้พี่น้องนะครับเจอแต่สิ่งดีๆงามๆนะครับ เข้ามาในชีวิตกันแหละนะครับ วิวดอนพาเพลินนะครับขอเป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องนะครับ ให้ก้าวให้ย่างก้าวเดินต่อไปเด้อนะครับผู้ กำลังสู้อยู่ตอนนี้นะครับเนาะบ่ได้ระบุนะครับ <coughs> สิเป็นงานหรือสิเป็นการขายก็ดีนะครับเนาะสิเป็นการร้องการล่ำนะครับ นะครับ งานสอบงานศิลป์นะครับ ครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกรวมถึงชาวอุดรทุกท่านวีขอเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกท่านทั่วโลกกันเลยนะครับให้พี่น้อง ค่อยก้าวค่อยเดินต่อๆไปเด้อนะครับพร้อมกันกับอุยอุดรพาเพลินนะครับอุยอุดรพาเพลินกันเมื่อหน้าต่อไปอาจจะได้ขายของพร้อมนะครับเนาะทำการทำงานไปพร้อมนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อ สำหรับในคลิปนี้ครับอุยอุดรพาเพลินที่ขอ ยุตินะครับจบคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้ก็แล้วนะครับโอกาสหน้าพอคลิปใหม่ไปเรื่อยๆกันกันเด้อนะครับ บรรยากาศพี่น้องนาเฮียนนะครับหน้าบ้านนาเฮียนหน้าประตูนะครับทางเข้าบ้านนะครับของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับฝากไว้เจ้าหน้าที่ไทยทำให้พี่น้องได้ เขารับชมนะครับได้ฟังเสียงอยู่ในตอนนี้ที่วีได้ ลงคลิป YouTube ในมื้อนี้วันนี้กันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้อุยอุดรพาเพลินนะครับสิขอกล่าวคำว่าก่อนที่จบคลิปเนาะสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผม โอเคครับผม โอกาสหน้ามีคลิปใหม่ต่อๆไปกันแล้วกันเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของเราเพิ่มติดตาม ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านทั่วโลกกันเลยนะครับ สวัสดีครับโอเคครับครับผม